หน่อย ยิ่งมียอดฝีมือมากเท่าไหร่ ตำแหน่งของข้าในวังศักดิ์สิทธิ์ก็จะยิ่งอ่อนแอลง ข้าจะสูญเสียจุดยืนในสายตาของเจ้าวัง และแน่นอนว่าข้าจะได้รับผลประโยชน์น้อยลง
เฮ่อเผิง เข้าใจไหม
โอ้ ท่านเจ้าวัง ข้าจะจัดการทันที
ไปต่อได้แล้ว ทุกคน เชิญตามข้ามา ข้ารู้สึกขอบคุณอย่างแท้จริงที่พวกเจ้าทุกคนเลือกที่จะอยู่ต่อในวังศักดิ์สิทธิ์ ข้าจะไม่ปิดบังอะไรจากพวกเจ้า ตอนนี้ข้าจะเปิดเผยเป้าหมายที่แท้จริงเบื้องหลังการแข่งขันใหญ่แห่งเขตหิมะ อย่างที่พวกเจ้าทุกคนรู้กัน ทวีปเก้าสวรรค์นั้นกว้างใหญ่และไร้ขอบเขต เขตหิมะเป็นเพียงส่วนเล็กๆของมัน และแม้แต่อาณาจักรระดับกลางก็ยังครอบครองพื้นที่ได้มากกว่าเขตหิมะเสียอีก ยิ่งไปกว่านั้น ภายใต้อาณาจักรระดับกลางแต่ละแห่ง ยังมีอาณาจักรระดับต่ำและแคว้นในเครืออยู่ด้วย ทั้งหมดนั้นรวมอยู่ในอาณาเขตของอาณาจักรระดับกลาง เอาล่ะ ข้าจะแสดงแผนที่ของทวีปเก้าสวรรค์ให้พวกเจ้าดู
ทวีปนี้กว้างใหญ่มาก มีอาณาจักรมากมายที่ข้าไม่เคยได้ยินชื่อเลย
ดูนี่สิ นี่คือเขตหิมะ นี่คือเขตหิมะหรอ
บนแผนที่ทวีปอันกว้างใหญ่ขนาดนี้ เขตหิมะอันยิ่งใหญ่กลับดูเล็กนิดเดียว เหมือนเป็นมุมที่ถูกลืมของโลก
ทีนี้ดูนี่ นี่คือดินแดนของจักรวรรดิทะเลบุรพา จักรวรรดิทะเลบุรพานั้นใหญ่กว่าเขตหิมะมาก และวังมังกรทะเลบุรพาคือผู้ปกครองจักรวรรดินั้น เมื่อเดินทางไปทางเหนือมากขึ้น เจ้าจะสังเกตเห็นว่าดินแดนต่างๆมีแต่จะใหญ่ขึ้น ไม่มีอาณาจักรอยู่ที่นั่น มีแต่สำนักและตระกูลที่แข็งแกร่งซึ่งตั้งตระหง่านราวกับยักษ์ ตอนนี้ลองดูที่นี่ นี่คือใจกลางสุดของทวีปเก้าสวรรค์ นครศักดิ์สิทธิ์ ในทั้งสี่ทิศล้อมรอบนครศักดิ์สิทธิ์ มีกลุ่มอิทธิพลที่ทรงพลังอย่างน่าสะพรึงกลัวอยู่ ไม่ว่าจะเป็นวังศักดิ์สิทธิ์ วังมังกรทะเลบุรพา หรือแม้กระทั่งตระกูลจักรพรรดิหยกฟ้า พวกเขาถือว่าเป็นเพียงคนธรรมดาเมื่อเทียบกับอิทธิพลในสี่ภูมิภาคเหล่านั้น ในสี่ภูมิภาคมีอาณาจักรระดับสุดยอดและผู้เยี่ยมยุทธที่ท้าทายสวรรค์ และที่ใจกลางสุดของสี่ภูมิภาคเหล่านั้น ที่ใจกลางนครศักดิ์สิทธิ์ คือสวรรค์สำหรับผู้เยี่ยมยุทธ นั่นคือโลกที่เป็นแหล่งรวมของมหาอำนาจที่แท้จริง
สวรรค์สำหรับผู้เยี่ยมยุทธ โลกที่ล้นไปด้วยผู้เยี่ยมยุทธที่ทรงพลัง ดังนั้น เขตหิมะเป็นแค่ส่วนปลายของภูเขาน้ำแข็ง และตระกูลเย่เป็นแค่หยดน้ำในมหาสมุทร แม้จะยืนอยู่บนจุดสูงสุดของเขตหิมะ จะมีความหมายอะไร เมื่อเทียบกับนครศักดิ์สิทธิ์ มันยังคงไร้ความสำคัญเกินไป ข้าต้องการเวทีที่ใหญ่กว่านี้
รู้สึกท้อแท้ไหม รู้สึกพ่ายแพ้ไหม หรือเจ้ารู้สึกว่าตัวเองเล็กและไร้ความสำคัญแค่ไหน เหล่ายอดฝีมือเป็นยอดฝีมือที่แท้จริงหรือเปล่า ตอนนี้เจ้าอาจถือเป็นยอดฝีมือได้แค่ในเขตหิมะเท่านั้น ไม่ใช่ในทวีปเก้าสวรรค์ที่เต็มไปด้วยขีดจำกัดที่ไร้ขอบเขต คนอื่นอาจรู้สึกเล็กเมื่อเห็นแผนที่ของทวีป แต่หลินเฟิงเต็มไปด้วยความทะเยอทะยานที่ไม่มีวันสั่นคลอนและรัศมีที่กล้าท้าทายสวรรค์ นั่นคือหัวใจของนักรบ เจตจำนงบนเส้นทางแห่งการต่อสู้กำหนดชะตาของพวกเขา ดูเหมือนว่านี่คือเหตุผลที่ข้าไม่เก่งเท่าหลินเฟิง หลินเฟิง ด้วยพรสวรรค์ของเจ้า เจ้าควรจะมองไกลออกไปจากเขตหิมะ ไปสู่ทวีปทั้งทวีป หากปราศจากหัวใจของผู้ที่กล้าท้าทายสวรรค์ เจ้าก็จะถูกจำกัดอยู่ในแค่มุมเล็กๆตลอดไป เจ้าจะกลายเป็นยอดฝีมือแห่งทวีปได้ยังไง ยอดฝีมือในการแข่งขันใหญ่แห่งเขตหิมะ แม้แต่ในอาณาจักรระดับกลาง พวกเขาก็ถือเป็นหนึ่งในผู้ที่เก่งที่สุด สิ่งที่เจ้าขาดคือผู้เยี่ยมยุทธที่แท้จริงที่จะคอยแนะนำ และทรัพยากรที่ทรงพลังสำหรับการฝึกฝน ด้วยเหตุนั้นเองที่วังมังกรทะเลบุรพาและกองกำลังอื่นๆจึงเดินทางมาจากแดนไกล ปลอมตัวปะปนอยู่ในฝูงชน ทั้งหมดก็เพื่อแย่งชิงสิทธิ์ในการรับเจ้าเข้าสังกัด
เป็นอย่างนี้นี่เอง วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ